ผมจะไปย้ายรถ เขาเรียกว่ารถตักเก่านะครับผมรถตักเก่าเขาอยู่ที่ นานะครับเดี๋ยวผมจะเอารถดำไปย้ายนะครับผู้ชมครับ ไปย้ายเอารถดำไปย้ายรถตัก มาดูกันว่าจะเป็นยังไงเราไปดูกันได้เลยครับผม นี่ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเอารถดำนะครับผมผู้ชม เรามีหรือเปล่าวะเนี่ยเราเคยซื้อไว้ปะเนี่ย น่าจะเคยซื้อนะอ๋อไม่ใช่ นี่ไงเหมือนมีอยู่แต่ว่ามันอยู่ตรงไหนแค่นั้นเอง ผมเคยย้ายรถไถกันเหรออ๋อน่าจะอยู่ข้างบนหรือเปล่าครับผู้ชมครับ น่าจะอยู่ข้างบนหรือเปล่าครับผม เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับ คันนี้หรือเปล่าไม่ใช่วะคันไหนวะ อยู่นี่ปะมีปะไม่มีก่อ คันไหนวะมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยไอ้เป็นนาผมเองนะคุณผู้ชมนะ นาผมเองแหละคุณผู้ชมนะครับกดแท็บหาเลย เป็นนาผมเองนะครับนะก็แบบว่าอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่เอาเมื่อกี้ไง เอาแล้วผมย้ายอะไรมาวะ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง นะครับผมเราจะย้ายไปไหนอะเอา เดี๋ยว มึงพี่มาเริ่มต้นจากตรงนี้ดิพี่มาเริ่มต้นจากตรงนี้ได้ไงจะไป โอเคครับผมเดี๋ยวผมพามาเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปย้ายมา มาศูนย์นะเอ้ยมาลงซ่อม ไม่ได้มันต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ดิมันจะเริ่มต้นจากข้างบนได้ไง เด้โอ้โหดูไฟดูไฟ โอเคครับผมเดี๋ยวเราควงดิลองควงโชว์ดิ ควงโชว์ดิพี่ ควงโชว์ดิพี่ เฮ้ยควงโชว์ไม่ได้หรอคุณผู้ชม โอ้ยควงเลยมันแค่นี้โอ้ยมันติดไปเรื่อยๆควงเริ่มจากตรงนี้ไป ยืดไอ้นี่โอ้โหมันออกไปเรื่อยๆเลยว่ะ ดูดิแล้วมันติดนะครับดึบเหนื่อยไหมมันออกไปเรื่อยๆเลยเนี่ย มันออกไปเรื่อยๆทำไมมันไม่วนรอยเดิมวะ ทำไมมันไม่วนรอยเดิมวะผมงงมากเลย ทำไมไม่วนรอยเดิมอ่ะดูดิ โอ้โหโอ้โหดูดิดูดิดูดิมันจะชนเรื่อยๆนะผม แหวดเดี๋ยวรอบนี้ไม่รอดรอบนี้ไม่รอด เฮ้ยพี่วะดันไง อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยฮัลโหล แม่ไปครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเรือเลยดีกว่านะผมก็เดี๋ยวจะย้ายนะคุณผู้ชมครับ นี่ เพลง โอ้ยชันจัดอุ้ยความ
ทีมงานเจ้าภาพส่งเสียง
เจ็บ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 
ฝากติดตามผลงานย้อนหลัง
มันชันจัดเลยว่ะ
กันได้ที่ช่อง YouTube พีวาริโอ Channel นะคะ
ขึ้นครับผมขึ้นเลยครับขึ้นเลยช่วย แค่เบิ่งแหน่จะลาเด้อระวัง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  ดูเกียร์เด้ดูเกียร์เด้ ดูเกียร์เด้คุณผู้ชม นี่มันใส่มีการใส่เกียร์ด้วยนะฟาร์ม19ไม่มีนะแบบนี้ดูดิ ดี ดีเป็นไง นี่ เสียงอย่างกับเกียร์ออโต้ ดูเพาปั่นด้วยครับเนี่ยเห็นไหมเห็นเพาปั่นไหมเนี่ย สุดยอดจัดเลยอ่ะดูเครื่องเลย ไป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  เอเอเอ แล้วมาก็เล่นละ ชวบ อุ้ยเหินแบบลอยแบบลอยคู่อ่ะคุณผู้ชมเหินแบบลอยคู่ ล้อแบบล้อลอยทั้งหมดอ่ะ เดี๋ยวมาลองบึ้มซัมบี้ดูหน่อยดิ จะไอ้พวกนี้มันชอบเก็บตังค์ไง เฮ้ย โหสะเทือนจัดอ่ะนี่ครับเราอยู่นอกแบบแล้วตอนนี้ มันบุได้มาแนมเบิง โอ้ยลั่นไปพี่ลั่นไปพี่เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออ ด่านตรวจคนเข้าเมืองนะผม เอ้าดับแล้วนะผมตอนนี้เครื่องดับแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เครื่องดับเราไม่แน่ใจว่าเราสามารถลงมาเดินเล่นได้หรือเปล่าเอ้ยเดินได้นะ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่นอกแบบนะคุณผู้ชมคือตอนแรกผมคิดว่ามันมาไม่ได้เลยนะครับผม แต่ก็เกินคาดครับมาได้ครับผม เนี่ยครับตอนนี้รถหายไปแล้วนะครับ จังหวะนี้โอ้โหเนี่ยครับรถได้หายไปเลยนะครับ นี่ครับ อ๋ออุ้ย จอดำจอดำ อ๋ออยู่นอกแบบนี้อันตรายจริงๆนะครับอย่ามาหาทำนะครับผมอันตรายอันตราย ดูดิ โอ้โห โอ้เสียงจะไม่มานะครับตอนนี้มาแล้วครับผม ทุกอย่างเริ่มใหม่หมดเลยนะครับ
ทีมงานเจ้าภาพส่งเสียงดังๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ ฝากติดตามผลงานย้อนหลังของเราด้วยกันแล้วกันนะในช่อง YouTube ในโจ Channel นะคะ
ไปครับผมไปครับผม โอ้113ครับตอนนี้ โอ้กินไปโอ้โหเกือบพัน ไปครับไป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 เดี๋ยวตอนแรกผมจะมาโผล่ทางนี้นะครับ ตอนแรกผมจะวิ่งอ้อมแล้วก็มาโผล่ตรงนี้แต่ผมไม่คิดว่ามันจะมาได้ไง ตอนนี้113นะครับดูลงเนินนี้จะกิน จะได้ความเร็วเพิ่มไหม14ครับ15ครับผม17 18 19 120 121 122 123โอ้ยไปเรื่อยๆเลยนี่หว่า122 123โอ้โหเฮ้ยเชิบดีเป็นไง เฮ้ยเชิบดีเป็นไงล้อ ลอยทั้งหมดเลยอ่ะ ล้อลอยทั้งหมดเลย ถึงแล้วครับผม เลี้ยวไปได้เลยครับไม่ต้องกลัวครับผมรถผมเกาะถนนดีอยู่แล้ว ความเร็ว100ก็เลี้ยวได้ โอ้นอน ความเร็ว100ก็เลี้ยวได้นะครับผม ต้องตีวงนิดหน่อยอุ้ยโอ้โห โอ้ยผมไม่รู้ว่าป้ายนี้มันทะลุไง มาแล้วครับมาแล้วเดี๋ยวต้องหาที่ให้รถขึ้นนะครับผมรถสำหรับรถตักเนาะ เดี๋ยวหาที่ให้เขาขึ้นก่อนนะครับผม ดี ขึ้นตรงไหนได้บ้างครับขึ้นตรงไหนได้บ้าง ขึ้นตรงไหนได้บ้างวะ ตอนแรกเราเอาย้ายรถเข้าไหนมาก็ไม่รู้เด้อ แล้วมาถาวอะไรเนี่ยโอ้สภาพจริงๆเนี่ย ขึ้นตรงนี้น่าจะได้นะครับ เอ้ยตอนแรกผมเอาคันนี้ขึ้นมาเลยเหรอเวอร์นะไม่น่าใช่หรอกมั้ง ผมขึ้นรถไถมาผมเอารถไถขึ้นมา นู่นคันนู้นผมเอาคันคูปต้า มาเดี๋ยวคันนี้มาเดี๋ยวพ่อหนุ่มนี่เลย ได้รอได้เลยพ่อหนุ่มเก่าสนิมขึ้น แต่มันสมจริงนะเวลายกเนี่ย มันจะขึ้นได้ยังไงวะ อ๋อดูท่อไอเสียมันเนี่ย นี่ครับรถแท็กเตอร์นะครับผมนี่ครับแท็กเตอร์แท็กเตอร์แท็กเตอร์ แท็กเตอร์แท็กเตอร์นี่มีหลังคาด้วยหลังคาดีงามเยี่ยมเลย นะครับผมก็จะเป็น ในส่วนของพวก control นะครับผม นี่ครับมี control เดี๋ยวพาไปดูในห้องเครื่องนะครับโดดขึ้นไม่ได้เป็นไรวะเนี่ย ปึ๊บนะจังหวะนี้ จังหวะนี้จังหวะ อันนี้ก็จะเป็นห้องเครื่องนะ มันเป็นอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมจะรีวิวได้ไหมดูห้องเครื่องนี่ก็ เวลาขับก็จะ เขย่าดึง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 เดี๋ยว อันนี้เป็นห้องเครื่องนะผม ถอยไปเลยครับถอยไปเลย นะผม ตอนจะเริ่ม เฮ้ยพี่ถอยดิพี่อันนี้เป็นห้องเครื่องนะผมอันนี้ก็จะเป็น control นะไว้สำหรับ control ปากนะผมดึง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 โอ้จะเวียนหัวจะบ้าตายลูกพี่ เนี่ยเวลายก จืบนี่จืบ จืบ จืบ จืบนี่เห็นไหม เฮ้ยพี่ดับเครื่องหน่อยดิพี่ผมหนวกหูพี่มากเลยเนี่ยพี่เอ้ย เห็นไหมเวลามันยกจืด จืดเห็นไหม นี่เห็นไหมเห็นไหมดูดู จืดจืดจืด จืดจืด จืดนี่นะจืด จืดทำไมต้องดันไปสองอันด้วยอ่ะ รถมันยาวนะมันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้ยาวแล้วก็กว้างด้วยนะ ผมว่าไม่น่าได้หรอกคุณผู้ชม เลี้ยวขึ้นจะเลี้ยวยังไงก่อนเนี่ยโอ้ไม่น่าได้ว่ะเราต้องหาพื้นที่ดีๆก่อน ไอ้ตรงนี้เลี้ยวไม่น่าขึ้นหรอก เดี๋ยว ขึ้นมันในน้ำเลยได้ไหม ไม่มีที่ขึ้นเลยว่ะ อ๋อมันไม่มีที่ขึ้นเลยนะแถวนี้โอ้โหนี่แค่เข้าโหมดบินโดรนก็เสียเงินเหรอ อะไรครับเนี่ยโอ้โห เข้าโหมดบินผมยังเสียเงินนะ เฮ้ยอุ้ยตรงนี้ไงตรงนี้ไงขึ้นได้ปะไม่น่าได้หรอกมั้ง อ๋อก้อนหินรถก็ไม่น่าจะขึ้นได้นะครับผม เหมือนจะไม่ได้นะครับตรงนี้สุดแมปนะครับผมไปไม่ได้นะครับเนี่ยเห็นไหม สุดแบบเลยนะครับ <laughs> มันเหมือนจะขึ้นไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม เอาไงดีวะเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นรั้วตรงนี้ก็เป็นคลองน้ำนะครับผมเป็นร่องน้ำนะครับ แถบนี้มีที่ขึ้นไหม ไม่มีเลยนะครับผมโอ้โหอะไรครับเนี่ย เอา โอ้โหถ้ามันจะมาขึ้นตรงนี้ก็ไม่ได้มันเป็นน้ำเนาะ เอานี่แหละเอามันตรงนี้หรอมะ เอามันตรงนี้แหละปะ เฮ้ยนี่ไงตรงนี้นะปะ เอาลุยมันเอาในน้ำเลยเนี่ยชวบ ชวบดีตรงนี้น่าจะได้มั้ง น่าจะได้น่าจะได้มาลองดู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 เนี่ยน่าจะขึ้นได้เพราะว่าล้อมันใหญ่อยู่เนาะ คุณผู้ชมเนาะ นะครับผม เฮ้ยเลี้ยวรถเลี้ยวไม่ได้อ๋อ อู้ตกอุ้ยกระแทกปักปักเลยว่ะ ไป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  มันลากเกียร์มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ว้าวว้าว มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วโอ้มัน save อะไรนานขนาดนี้เนี่ยมาแล้วพี่มาแล้วอ๋อมาแล้วครับมาแล้วโอเคมาแล้วครับไป อืน อื โห หมุน ยกสูง ยกสูง ไม่ตรงไม่ตรงถอยแม่ ขึ้นไปขึ้นไป เฮ้ยเฮ้ยติดได้ไงวะเนี่ยอย่าติดดิพี่อย่าติดดิ โอ้โหไม่ค่อยแรงซะด้วยเนี่ย ไม่ค่อยแรงซะด้วยดิ ไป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  รถมันแคบมากเลยอ่ะ โอ้โหแล้วมันเลี้ยวอะไรวะเนี่ยโอ้โหเลี้ยวไม่ บังคับยากมากเลยว่ะ เนี่ยผมอันนี้ต้องเอายกขึ้นสูงๆเลยคุณผู้ชม มันไม่ค่อยตรงเลยอ่ะโอ้เวลาก็จะหมด โอ้ผมว่าไม่น่าได้นะเนี่ย รถไถว่ายากแล้วอันนี้ยากกว่านั่นน่ะ แล้วมันคันเร่งมันดูแปลกๆมากเลยน่ะ ขึ้นไปเอ้ยเอ้ยเอ้ย ก็เอ้ย เอ้ยเอ้ย ขึ้นได้ไหมเนี่ย เย้ย ขึ้นได้ไหมเนี่ย นี่ ไปจูบตูดเขาแล้วพี่ จูบตูดเขาแล้วน่ะ ไอ้เหี้ย ฮึบอีฮึบ นี่ อีเนี่ยเวลาเราเร่งปุ๊บ ควันจากท่อไอเสียก็จะออกด้วยนะครับแต่ถ้าเราไม่เร่งควันก็จะไม่ออกนะครับผม ไม่ออกสิวะ เดี๋ยว ผมลองใช้พลังวิเศษนะครับผมในการยกดูกันบ้างนะครับ ผมมีพลังวิเศษไงคุณผู้ชมผมไปเรียนมาเองแหละคุณผู้ชม โอ้ยกขึ้นไปเนี่ย อ๋อแล้วมึงจะมาด้วยทำไมเนี่ยรถดำโอ้ เอา โอ้ยสภาพจริงๆเนาะอย่าติดดีอย่าติดเอา เราจะติดทำไมเนี่ยเอา เฮ้ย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 เราจะติดทำไมเนี่ยเอา โอ้ เย้ยหลุดออกจากกันดิ หลุดนั่นแหละโอ้อะไรของพี่วะเนี่ย โอ้นี่ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยถ้าในฟาร์ม19มันเอ้ยถ้าในเอ้ยอันนี้มันรถเบาเนาะรถเบาก็ยกได้แหละแต่ถ้าเป็นรถหนักไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่า ในฟาร์ม19ถ้ามันเป็นรถหนักๆอ่ะไม่ได้เลยนะไม่ขยับเลย ปึ๊บ จึ๊บ ยืด3 2 1จึ๊บปล่อยอุ้ยโอ้โหไม่ได้ ชิบหายแล้ว โอ้แล้วมันขึ้นประเด็นคือมันขึ้นทั้งสองอันไง3 2 1ปุ๊บไปโอ้ย <laughs> อย่างนี้เลยเหรอ มันใช่ปะเนี่ย โอ้พี่ไปหารถโรเบตขึ้นดีๆเดี๋ยวพี่ โอ้ ตายเลยแบบนี้ตายเลย อะไรก็เนี่ย เฮ้ยติดอีก ไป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 อึ๊บโอ้ย ทำไมถึงเป็นอย่างนี้วะ โอ้ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไปเนี่ยโอ้สภาพจริงๆเนาะพี่เนาะ โอ้เจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ลูกพี่เอ้ยติดกิ่งไม้เฉยเลยอะไรครับเนี่ยฮัลโหล